วิธีจัดการความรู้สึกวุ่นวายใจ การอยู่คนเดียวในที่เดิมๆจะทำให้อยู่ในห้วงของความคิดที่สับสนวุ่นวายจนหาทางออกไม่ได้ ควรออกไปเจอกับโลกภายนอกบ้าง ได้พบปะผู้คน หรือไปเดินในสถานที่ต่างๆ ดีกว่าต้องอยู่คนเดียว การคิดไปเองจนเกิดเรื่องเกิดราวขึ้น สุดท้ายก็ไม่สามารถควบคุมความรู้สึก หรือความคิดยุ่งเหยิงที่เกิดขึ้นได้ มันไม่ได้ส่งผลดีอะไรเลย อย่ามัวเสียเวลารอคอยอะไรโดยไม่รู้ว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่ มันไร้ประโยชน์ มีแต่จะเกิดความกระวนกระวายใจมากขึ้น หากเราหยุดการรอคอยไม่สนใจ บางทีมันอาจจะมาถึงเร็ว จนเราแทบไม่ทันตั้งตัวก็ได้ การมองหาสิ่งที่น่าสนใจอย่างอื่นเข้ามาทดแทน อาจไม่ได้ช่วยให้จิตใจข้างในหยุดวุ่นวายได้ แต่มันก็ย่อมดีกว่าการปล่อยให้ความคิดตีกันในหัว จนยุ่งเหยิงไปหมด ใส่ใจกับสิ่งสำคัญและหน้าที่ที่ต้องทำตรงหน้าก่อน อย่างน้อยมันก็สามารถช่วยให้เราได้หยุดพักความคิดชั่วคราว เมื่องานที่ต้องทำสำเร็จลุล่วงไปแล้ว ถึงค่อยหันกลับมาคิดทบทวนใหม่ การหันไปคุยหรือปรึกษาคนอื่นย่อมดีกว่าการเก็บงำไว้คนเดียว อย่างน้อยมันก็ช่วยให้เราได้เห็นมุมมองของคนอื่น และอาจทำให้เราเกิดความคิดดีๆในการจัดการกับความรู้สึกวุ่นวายนั้น ในบางสถานการณ์การอยู่เงียบๆเพียงคนเดียวอาจจะดีกว่า เพราะความเงียบช่วยให้เราเกิดสติ และสามารถจัดการกับอารมณ์และความคิดต่างๆได้ดี การนอนหลับมันช่วยให้ร่างกายได้พักผ่อนและพร้อมตื่นขึ้นมาเพื่อจัดการกับความคิดวุ่นวายในหัวอย่างมีประสิทธิภาพ